แตงกวาในสวนของเราตอนนี้ก็แก่หมดแล้วค่ะ ใบของเขาก็แห้งเหี่ยวเฉาไปหมดแล้วนะคะ กิ่งขวัญก็เลยจะรื้อแตงกวาออกทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะปลูกใหม่ ส่วนผลของเขาเราก็จะแยกเมล็ดออกค่ะ เพื่อขยายพันธุ์ต่อ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ แตงกวาเมือง อันนี้ก็เป็นบวบเหลี่ยมนะคะ แก่แล้วเหมือนกัน ปลูกพร้อมๆกันกับแตงกวา ช่วงแรกๆที่เราปลูกมานี่ ต้นบวบกับต้นแตงกวาสวยงามมากเลยนะคะ เขียวแล้วก็เลื้อยขึ้นสวยเลยค่ะ แต่พอระยะเวลานานไปเนี่ย มีเชื้อรามารบกวนทั้งราสนิมราขาว หรือที่เรียกว่าไฟทอปเทอร่าค่ะ นี่มันมากวนลำต้นนะคะ กัดกินใบมีใบด่างๆเต็มหมดเลย ใบด่างใบแห้ง แล้วก็เป็นจุดค่ะ ทำให้ต้นของเขาตาย นี่ค่ะ มันเป็นใบลักษณะแบบนี้นะคะ ที่โดนเชื้อราพวกราสนิมกับราขาวเข้ามารบกวนนะคะ นี่กัดกินใบจนใบแห้ง ใบเหี่ยว ใบเฉา แล้วก็ทำให้ลำต้นเขาตาย เราก็เลยจำเป็นต้องรื้อออกทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะปลูก ฟักหอม ครั้งนี้ที่เราจะปลูกแล้วก็จะคุมเชื้อราไปด้วยนะคะ เพื่อที่เชื้อราจะได้ไม่กัดกินพืชผักของเรา แล้วก็ไอตัวที่เราใช้คุมเชื้อราเนี่ยค่ะ เรียกว่าไตรโคเดอร์มาค่ะ ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราประเภทดีนะคะ เป็นเชื้อราดีอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถกำจัดพวกเชื้อราไฟทอปเทอร่า ราสนิม ราขาว เรารื้อแตงกวา บวบเหลี่ยม บวบงูที่มันเป็นเชื้อราค่ะ เรารื้อทิ้งหมดทั้งค้างแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปเราจะปลูกเป็นฟักหอมค่ะ ส่วนค้างเราก็ยังสามารถใช้ค้างเดิมได้ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วยังแข็งแรงใช้งานต่อได้อยู่ แต่ว่าหลังจากปลูกรอบนี้ไปแล้ว ครั้งหน้าไม่รู้ว่าจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ายังปลูกได้เราก็จะปลูกต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาพังเราก็จะซ่อมแซมไปตามสภาพ และนี่ค่ะ แตงกวาพื้นเมืองนะคะ ผลแก่เต็มที่แล้วค่ะ จริงๆเราเก็บได้หลายลูกมากเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด ลูกเลยค่ะ เราสามารถที่จะนำเมล็ดแตงกวาไปขยายพันธุ์ต่อได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ส่วนวิธีการแยกเมล็ดของเรามาคอยดูกันนะคะ ว่าเราทำกันยังไง แล้วก็จะได้เมล็ดเยอะขนาดไหน คอยติดตามค่ะ